อ่ะมาที่หุ้นเด่นกันดีกว่านะครับวันนี้ผมได้สัก
ค่ะ
เก้าโมงสามสิบห้า นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลือกเครื่องดื่มซ้ำเป็นตัวที่สองแล้วนะครับเมื่อวานนี้เราเลือกโอสถสภาไปก็ขึ้นมาค่อนข้างแข็งกว่าตลาดเลยนะครับสามเปอร์เซ็นต์
ใช่
กว่านะครับวันนี้ก็เลือกเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว PLUS นะครับ
ค่ะ PLUS นี่คือทำน้ำมะพร้าวกับน้ำนมมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตลาดหลักเนี่ยจะอยู่ที่อเมริกา เป็นการส่งออกค่ะ เรียกว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปที่จีน แล้วก็ที่เหลือจะมีการ indirect export ส่งจากไทยนะคะ จะขายในประเทศ แล้วก็จะเป็นแถบแบบ ซี แอล เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็มีส่งค่ะ แล้วก็เริ่มกำลังจะบุกตลาดยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพรายได้ปัจจุบันของ PLUS เนี่ยยังเป็นอเมริกาเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาพอไปอเมริกาคุณผู้ชมน่าจะจำกันได้ ว่าเราพูดคำว่า destocking กันมา
อืม
หลายวีคมาก <laughs> เออเป็นไตรมาสเลยนะคะ
สองไตรมาสแล้ว
PLUS ก็เป็นคนหนึ่งที่เจอผลกระทบจากเรื่อง destocking ของลูกค้าที่ ยู เอส ค่ะ กำไรเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท หล่นลงไปเหลือ แปด ล้าน คิว หนึ่ง
อืม
ตกใจมากนะคะ แล้วก็ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมา คิว สอง เนี่ยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ ถือว่าฟื้นได้ค่อนข้างเร็วนะ ถ้าเทียบกับอาหารสัตว์เลี้ยง อาหารคนเนี่ยฟื้นได้เร็วกว่า อาจจะบวกกับอากาศที่ร้อนด้วยค่ะ อากาศร้อนเนี่ยที่เราพูดกันเอลนีโญ สหรัฐก็ร้อน ยุโรปก็ร้อน คือตอนนี้อากาศมันร้อนมากนะคะ ก็เลยทำให้ทางลูกค้าเนี่ยกลับมา restock เร็วขึ้น คิว สอง เนี่ย ยู เอส กลับมา restock ได้ค่อนข้างเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ากำไรเนี่ยน่าจะฟื้นตัวแรงสำหรับ คิว สอง นะคะ คิว หนึ่ง อย่างที่บอกว่าเขาได้แค่ แปด ล้านบาท คิว สอง เนี่ย หกสิบ ล้าน อันเนี้ยที่คาดไว้อยู่ หกสิบ ล้านฟื้นเนี่ย Q on Q นี่แรงมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า year on year เนี่ยอาจจะหย่อนลงอีกนิดหน่อย คิว สอง ปีเรารู้สึกจะ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านค่ะ อาจจะยังสู้ไม่ได้ เพราะมันก็ยังมีเรื่อง destocking re restocking อยู่กับปีที่แล้วที่ไม่มีปัญหานี้นะคะ เพราะนั้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าฟื้นมา หกสิบ เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย แล้วก็ตัวต้นทุนอาจจะมีแค่ packaging ตัวขวดแก้วที่อาจจะมีปรับขึ้นบ้าง แต่ก็มีการไปปรับราคากับลูกค้านะคะ สิ่งที่เป็น outlook ต่อไปคือปกติ คิว สาม เนี่ยเขาจะต้องลงแล้ว เพราะว่าหน้าร้อนมันจะอยู่ครึ่งปีแรก คิว สาม ลง แต่ตอนนี้ คิว สาม ออเดอร์เต็มมือเลยค่ะ คิว สาม กลับว่าไม่ลง seasonal มันเลื่อน ปกติจะเป็น หนึ่ง กับ สอง ที่ดี ตอนนี้กลายเป็น สอง กับ สาม ที่ดี ก็เลยคิดว่า สาม เนี่ยกำไรน่าจะปรับตัวขึ้นต่อเมื่อเทียบกับ คิว สอง เผลอๆลุ้น New High ได้
อืม
เพราะปีที่แล้ว New High คือ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะคะ ตอนนี้ คิว สาม แต่มองว่าอาจจะเห็นเลข แปด อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไป New High ได้ก็จะเป็นโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่อง อย่างน้อย สอง ไตรมาสติดต่อกันนะคะ แล้วก็ทั้งปีอ่ะเดิมทีเลยเห็นกำไร คิว หนึ่ง แล้วคิดว่ากำไรปีนี้ติดลบเยอะแน่ๆ แต่สรุปว่าทั้งปีอ่ะอาจจะไม่ได้ติดลบนะคะ ตอนนี้ก็มองไว้ สองร้อย ล้านค่ะ อาจจะ flat ในแง่ของ year on year นะคะ แต่ว่า คิว สี่ นะ จะเป็นช่วง low season ยังไงก็คิดว่ากำไรลงนะคะ
ครับ
แล้วก็ราคาเป้าหมายค่ะ ปีนี้เนี่ยให้ไว้ แปด บาท นะคะก็มี upside แล้วก็ปีหน้าเนี่ยตอนนี้มองกำไรโตอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนรุนแรงอะไรนะคะภาพเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าลูกค้าใน
อืม
ยู เอส เนี่ยเขาเป็น distributor ซื้อของจาก PLUS เข้าไปแล้วเอาไปขายต่อ Channel หลักตอนนี้คือ
ครับผม
Walmart ค่ะ
อา
Walmart เนี่ยขายอยู่ สองพัน สาขา แล้วก็ distributor เจรจาเสร็จเรียบร้อย จะเอาเข้าไปได้เพิ่มเป็น สี่พัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ สี่พัน ก็จะยอดเนี่ยก็จะวิ่งมาที่ PLUS นะ
ครับ
ก็จะกลับมาสั่งที่ PLUS เยอะขึ้นนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนปีหน้าค่ะ ตอนนี้มองปีหน้ากำไรโต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ราคาเป้าหมายปีหน้าก็ประมาณสิบบาท
สิบบาท
อืม เพราะนั้นก็ดูน่าสนใจกำไรดี
โอเค
คิว สอง คิว สาม
แนวต้านระยะสั้นก็ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า นะครับ แนวหลักก็คือ แปด บาท ก็เท่ากับเป้าพื้นฐานปีนี้พี่ต่ายเลยนะครับ วันนี้
ค่ะ
PLUS เป็นหุ้นเด่นประจำวันของเรานะครับ